สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นกล้องหน้ารถรุ่นใหม่จาก Hikvision นะครับ เป็นรุ่น C200S Dash Cam นะครับ Hikvision ก็เป็นเจ้าหนึ่งที่เขาขายกล้องวงจรปิดนะ ทั้งกล้องรุ่นเก่าที่มีเครื่อง DVR นะครับ แล้วก็กล้องรุ่นใหม่ที่เป็นเครื่อง NVR Network เป็นกล้อง IP แล้วก็มีนะครับ เขาขึ้นชื่อมากๆ เรื่องการทำ Security ในบ้านนะครับ มีทั้ง Face Scan ด้วยหลายๆอย่างนะครับ ตอนนี้ Hikvision มาทำกล้องหน้ารถ ก็มีตั้งแต่รุ่นที่ไม่มีจอแล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้เป็นรุ่นที่มีจอนะครับ เป็น C200S ก็เป็นรุ่นที่ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะครับ จากเดิมรุ่นก่อนหน้านี้ยอดขายสูงปี๊ดเลยเป็นรุ่นที่ไม่มีจอนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ติดหน้ารถแบบมีจอ แล้วก็สามารถที่จะติดกล้องหลังรถ แล้วก็เชื่อมต่อมาบันทึกกล้องตัวเดียวกันได้นะครับ ตัวนี้เป็นจอขนาด 3 นิ้วนะ เป็น IPS นะครับ สเปคเขาน่าสนใจมากใช้งานกับแอปได้เลยนะครับ เป็นแอป Hi Dash Cam นะครับ แล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ มี G-Sensor นะครับ เป็นสเปคมาตรฐาน มีอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็มีตัวกล้อง มีสาย power นะครับ แล้วก็มีหัวชาร์จมาให้ด้วย ดู basic basic นะ แต่การทำงานเขาค่อนข้าง smooth นะ ด้วยฟังก์ชันที่เขาออกแบบมา ผมเชื่อมั่นในยี่ห้อนี้อยู่แล้วนะครับ จะมีฟิล์มสุญญากาศมาให้ด้วยไว้ติดกระจก แล้วก็ติดกาวสองหน้าของกล้องลงไปอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษครับ การใช้งานก็ตามนี้เลย เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มตั้งแต่ส่วนประกอบครับ แล้วก็การติดตั้งนะ ตามนี้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นการเชื่อมต่อแอป แล้วก็การตั้งค่าอื่นๆ กล้องรุ่นนี้มี Parking Mode ด้วยนะ แต่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ก็ตามนี้ ตัวกล้องมีตัวเดียวเลยนะครับ เขาค่อนข้างที่จะออกแบบมาได้สวยดีเป็นสีเทา ตรงนี้เป็นกาวสองหน้าไว้ติดกับกระจกนะ เราจะต้องติดตัวที่เป็นเทปสุญญากาศเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ติดตัวเนี้ยบนเทปอีกทีหนึ่งเวลาลอกก็ลอกเทปสุญญากาศออก เขาดีไซน์มาแบบนี้แล้วปัจจุบันนะครับ ตรงนี้เขียนว่า Hikvision ตรงนี้เป็นลำโพงนะครับ กล้องเขาบอกว่าเจ๋งมาก กล้องตัวนี้ดีมากๆก็คือปรับมุมได้นะครับ เราสามารถปรับมุมที่ตัวกล้องได้เลยขึ้นลงได้นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกนะครับ มาดูส่วนประกอบนิดนึง บริเวณนี้ก็จะเป็น AV เอาไว้ต่อกับกล้องหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น USB-C เป็น power นะครับ บริเวณนี้จะเป็นจอขนาด 3 นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีไฟอยู่ตรงนี้ด้วย ด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นที่ใส่ Memory Card นะครับ ส่วนถัดมาตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดแบบแมนนวล แล้วก็ด้านขวามีไหมไม่มีครับ ด้านล่างจะมีปุ่มควบคุมอยู่นะครับ 4 ปุ่มนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมตั้งค่าให้ชมอีกที ตรงนี้เป็นไมโครโฟนครับ แล้วก็บริเวณนี้เขาจะเขียนว่า Hikvision Dash Cam นะครับ ไฟที่ใช้งานจะเป็น 5 โวลต์ 2 แอมป์ครับ อะแดปเตอร์มีขายทั่วไปนะ ข้างหน้าเลนส์ค่อนข้างใหญ่ครับ เขาจะติดกันรอยมาให้ด้วย อย่าลืมถอดออกนะครับ ในกล่องจะมีสายมาให้ด้วยเป็นสาย USB A to USB C นะครับ ความยาว 3.5 เมตร ผมเช็คเรียบร้อยแล้ว 3.5 เมตร ตรงเป๊ะนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นหัวชาร์จ หัวชาร์จค่อนข้างยาว ก็ 12 โวลต์ 24 โวลต์ได้หมดเลย จ่ายไฟออกมาที่ 5 โวลต์ 3.1 แอมป์ครับ เผื่อด้วยนะ ตัวกล้องบอกว่ากินไฟแค่ 2 แอมป์ แต่ว่าตัวนี้ให้มา 3.1 เผื่อไว้นะครับ ด้านนี้จะมี 2 พอร์ต ให้กล้องด้วย สามารถชาร์จได้ด้วย บริเวณตรงหัวชาร์จครับ ด้านบนจะเขียนว่า 1 แอมป์ ด้านล่างเป็น 2.1 แอมป์ เสียบใช้งานกล้องให้เสียบ 2.1 แอมป์นะครับ แล้วก็ทางร้านแถมการ์ดสีเทามาให้ด้วย เป็นเทาขาวนะครับ ตัวนี้ก็ความเร็วในการอ่านเขียนอยู่ที่ 100 เมกะไบต์ per sec นะ แต่ว่าของผมเนี่ยมีการ์ดอยู่แล้ว ผมชอบใช้สีแดงเทานะครับ รู้สึกว่าตัวนี้ทนร้อนกว่านะครับ แต่จริงๆแล้วที่ร้านแถมมาให้ก็ใช้งานได้นะ เพราะว่ากล้องตัวนี้เป็น Full HD ใช้งานได้อย่างสบายๆ เป็นประกัน Synnex นะครับ วิธีเชื่อมต่อใช้งานกล้อง Hi Dash Cam นะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง Hikvision เป็นกล้องหน้ารถก็ดาวน์โหลดแอป ที่ชื่อว่า Hi Dash Cam มาได้เลยนะครับ แอปขนาดไม่ใหญ่นะครับ โหลดค่อนข้างเร็ว โอเค แล้วก็เปิดเลยครับ ผมจะสาธิตด้วยการใช้อะแดปเตอร์ของมือถือทั่วไปนะครับ โดยการใช้สายยาวๆเขานี่แหละ เสียบกับอะแดปเตอร์นะครับ โอเค เสร็จแล้วเขาก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เร็วมาก กล้องเปิดขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ยังเป็นสีฟ้าอยู่เพราะว่าเขามีฟิล์มอยู่ด้านหน้านะครับ เราต้องแกะฟิล์มออกก่อน ค่อยๆแกะนะครับ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เท่าที่ผมดูผ่านจอ IPS ของตัวกล้องเองนะครับ กล้องหน้ารถนะ รู้สึกว่าภาพคมชัดดี แล้วก็สีสวยด้วย ตัวหนังสือคมชัดกริบเลยนะครับ แต่ว่าพอมาดูผ่านกล้องที่ถ่ายอยู่รู้สึกสีฟ้าออกมาเล็กน้อยนะ ไม่เป็นไรนะครับ สัญลักษณ์ Wi-Fi เปิดอยู่ แล้วก็มีโหมดล็อกนะครับ มีเสียงรับเสียงอยู่ ยังไม่ได้ใส่ TF card แล้วก็สัญลักษณ์สุดท้ายนะครับ เป็นสัญลักษณ์ชาร์จอยู่นะครับ ส่วนบริเวณนี้ที่เป็นไฟสีเขียวก็จะมีสีเขียวผสมแดงนะครับ การใส่ Memory Card นะครับ ให้คุณดูรูปตรงนี้นะครับ สังเกตดูรูปจะเหมือนเป๊ะเลยท่านี้นะครับ แล้วให้กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นใช้เล็บกดลงไปครับ เขาจะแก๊กเข้าไปนะครับ เนี่ยโอเคอยู่แล้ว ลองอีกที ฟังเสียงจะได้ยินเสียงแก๊กนะครับ ก็โอเค เสร็จแล้วครับ โอเค ตอนนี้กล้องติดขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราใส่การ์ดเข้าไปแล้วเปิดเขาจะมีถามด้วยนะครับว่าต้องการที่จะ format การ์ดเลยหรือเปล่า ตอบ yes หรือ no นะครับ เขามีปุ่มด้านล่างนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มควบคุม เราสามารถกดครั้งหนึ่งเพื่อให้เมนูเขาเด้งขึ้นมาได้ ผมจะกดนะ โอเค เขามีขึ้นมาแล้วนะครับ เขาจะถามว่าคุณต้องการที่จะ format เลยหรือเปล่านะครับ ตอบ yes ก็กดปุ่มขวาสุดครับ ประมาณนี้กำลัง format อยู่นะครับ เสร็จแล้ว Please connect Wi-Fi first นะครับ เรามาเชื่อมต่อ Wi-Fi กล้อง Hi Dash Cam ให้คุณโหลดแอปตามคู่มือนะครับ คู่มือจะเขียนเอาไว้ว่าให้ใช้แอป Hi Dash Cam นะครับ แล้วก็ในการเชื่อมต่อให้เอามือถือเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมาชื่อนี้นะครับ มีคำว่า C200S แล้วก็ใส่ password 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ก็สามารถเชื่อมต่อได้แล้ว ตอนนี้ผมโหลดแอปมาแล้วนะครับ ผมค้นหาใน App Store เลย หรือ Play Store ก็ได้ หรือจะสแกน QR Code ก็ได้นะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วเราก็เปิดใช้งานเลย เชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อนี้จากกล้องปล่อยออกมา แล้วก็ Password 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ Connect ก็สามารถที่จะเชื่อมได้เลย ผมเชื่อมละ Password นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 แล้วก็เข้าร่วม โอเค เชื่อมต่อได้แล้วครับ กลับมาที่แอปนะครับ แอป Hikvision โอเค Wi-Fi Connect แล้วครับ Enter อนุญาต เท่านี้เลย ไม่ต้องล็อกอินด้วย กด Play ครับ นี่นะครับ เขาก็สามารถที่จะเห็นกล้องด้านหน้าแล้วครับ ชัดดี ชัดแจ๋วด้วย โอ้โห ถือว่าโอเคครับ กล้องทำงานได้เร็วนะครับ เราต้อง activate device ก่อน ในกล้องเขาบอกว่าให้ activate device นะครับ ตามนี้ Wi-Fi เชื่อมต่ออยู่ สัญลักษณ์บนกล้องเป็นสีเขียวนะครับ TF card ใส่ไปละ ลองดูสัญลักษณ์ TF card ไม่มีเครื่องหมายสีแดงแล้วนะครับ โอเค activate ครับ เขาบอกว่าจะต้องใส่ password ให้กล้องก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น password การเชื่อมต่อนะครับ ใส่ password เสร็จแล้วก็กด activate ได้เลยครับ โอเค เสร็จแล้วครับ เขาถามว่าจะ connect กล้องหรือเปล่านะครับ connect เลย โอเค ตอนนี้เราก็จะเห็นกล้องแบบเชื่อมต่อแล้วนะครับ ตัวกล้องก็จะครบถ้วนนะครับ เริ่มบันทึกแล้ว สังเกตดูตัวหนังสือสีแดงนะครับ อยู่ทางซ้ายมือ เป็นวินาทีเขาจะวิ่งไปเรื่อยๆ นี่คือการบันทึกอยู่ แล้วก็บริเวณไอคอนด้านล่างขวาก็จะเป็นสีแดงสลับเขียว คือเริ่มบันทึกอยู่นะครับ ถือว่าโอเคครับ ภาพชัดดี ถ้าเกิดเราติดไว้ด้านหน้ารถเนี่ย คันหลังวิ่งมาเนี่ยเห็นแน่ๆว่ารถเรามีกล้องนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำให้เห็นได้ชัดว่ากล้องมีบันทึกอยู่นะ ประมาณนี้นะครับ หลายๆคนก็จะชอบกล้องหน้ารถที่มีจอนะครับ เพราะว่ารู้สึกมั่นใจกว่า เราสามารถมองจอได้เลยว่ามีการบันทึกอยู่หรือเปล่า เป็นการเช็คสถานะของกล้องไปในตัวนะครับ ถ้าเกิดกล้องรุ่นที่ไม่มีจอเนี่ยจะค่อนข้างดูยากหน่อยต้องช่างสังเกตนิดนึงนะครับ ในแอปจะมีฟังก์ชันอยู่ทั้งหมด 3 โหมดนะครับ โหมดแรกคือเป็นการดูรูปนะ ถ้าเกิดคุณมีการถ่ายรูปเอาไว้กดแชะเอาไว้เนี่ยเขาจะอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นการถ่ายรูปครับ ตัวนี้ต้องการที่จะ access photo album ต้องการถ่ายรูปใช่ไหม กดแชะผ่านมือถือ เขาก็จะเซฟภาพจากกล้องของกล้องหน้ารถมาใส่ไว้ในมือถือของเรานะครับ แล้วก็ playback เป็นการดูภาพย้อนหลังนะครับ ภาพย้อนหลังจะถูกเก็บไว้แบบนี้เป็นช็อตนะครับ ช็อตละประมาณ 1 นาที เราต้องตั้งค่าก่อนนะครับ ว่าต้องการช็อตยาวแค่ไหนปกติแนะนำ1นาที เพราะว่าเวลาที่เขาบันทึก1นาทีเนี่ย ถ้าเกิดว่า memory มีปัญหาหรือ memory ความเร็วช้าเนี่ย บางทีเขาอาจจะบันทึกไม่ทัน แนะนำเป็น 1 นาทีนะครับ จะดีที่สุด โปรแกรม Hi Dashcam ดูค่อนข้าง simple และใช้ง่ายนะครับ มาดูการตั้งค่ากัน กดที่ฟันเฟืองนะครับ ในการตั้งค่าก็สามารถที่จะตั้ง resolution ได้ความละเอียดครับ ความละเอียดมี 2 ระดับนะครับ มี Full HD แล้วก็ HD ก็ตั้งไว้เต็มที่เลย Full HD นะครับ แล้วก็ Audio on หรือเปล่า บันทึกเสียงไหมก็บันทึกครับ เป็นค่า default Video duration ก็คือปกติ 1 นาที แนะนำว่า default ไว้เลยนะครับ เป็นแอปที่ดู simple มากเลยนะ ใช้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดใครที่ต้องการแอปใช้ง่ายๆ นี่ก็ Hikvision เลย และอย่างหนึ่งคือเรื่องเลนส์เรื่องข้อมูลเรื่องต่างๆ ของการทำกล้องเนี่ย Hikvision ถือว่าโดดเด่นเพราะว่าเขาทำกล้องวงจรปิดที่บ้านมานาน แล้วก็เป็นที่นิยมด้วย ทุกๆ คนช่างมืออาชีพแนะนำครับ Hikvision นะครับเขามาทำกล้อง Dash Cam กล้องหน้ารถก็ถือว่าโอเค ไว้ใจได้ครับ แล้วก็มีศูนย์จำหน่าย แล้วก็มีศูนย์บริการในไทยค่อนข้างเยอะนะครับ ถือว่าเป็นกล้องอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่รู้สึกว่าเวลาตอนที่เราเชื่อมต่อกับกล้องเนี่ยเขาไม่หยุดบันทึกนะ สังเกตดูผมรู้สึกเป็นข้อดีของรุ่นนี้เลยนะครับเขาก็บันทึกไปเรื่อยๆ เราก็สามารถที่จะเปิดมือถือดูไปเรื่อยๆแล้วกดแชะไปด้วยได้นะ ถือว่าเยี่ยมครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทำออกมาเผื่อการบันทึกผ่านมือถือนะ เราสามารถเชื่อมต่อมือถือไว้แบบนี้ได้เลย กล้องเขาก็บันทึกปกตินะครับ หลายๆ รุ่นเนี่ยพอเราเชื่อมต่อด้วยแอปกล้องจะหยุดบันทึกนะ แต่ Hikvision ทำออกมาได้ดีนะครับ เขาก็บันทึกไปพร้อมกับเราเปิดดูผ่านมือถือได้ สามารถกดแชะๆได้นะครับ ตอนนี้กล้องก็เปลี่ยนรหัสไปแล้วนะครับ ถือว่าปลอดภัยแล้วไม่มีใครเชื่อมต่อกล้องได้ ถึงแม้ว่ากล้องจะปล่อย Wi-Fi ออกมาก็เชื่อมต่อไม่ได้นะครับ
ในการติดตั้งกล้อง Hi Dash Cam ทุกรุ่นก็ง่ายๆครับ คุณจะต้องเอาแผ่นสุญญากาศตัวนี้ไปติดที่ฟิล์มนะ ของผมเนี่ยจะเห็นว่าผมมีฟิล์มสุญญากาศติดอยู่แล้วแบบนี้นะครับ ผมก็สามารถจะเอากล้องมาติดตรงนี้ได้เลย เราแกะกาวสองหน้าของกล้องแปะลงไปได้เลยครับ ฟิล์มสุญญากาศตรงนี้ก็จะรักษาฟิล์มหน้ารถของเรา ถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการที่จะติดกล้องบริเวณนี้แล้ว คุณก็ลอกฟิล์มสุญญากาศตรงนี้ออกทีหลังง่ายสบายเลยครับ ผมแนะนำว่าให้คุณต่อสายไฟก่อนนะครับ ให้กล้องสามารถที่จะเปิดติดแบบนี้ก่อน เดินสายไฟก่อนเลย คุณสามารถเดินสายไฟเองได้อย่างที่ผมเดินนะครับก็เหน็บลงไปแบบนี้แหละครับเหน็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 บลงไปเลยนะครับสำหรับบริเวณนี้ ก็เหน็บมาเรื่อยๆครับเหน็บมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็แงะเลยครับแซะแบบนี้ขึ้นมา หาปิ๊กก็ได้มาแซะหรือวัสดุที่เป็นพลาสติกแข็งๆก็ได้นะครับ มางัดแล้วก็สอดสายไฟเข้าไปบริเวณนี้ สอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ สอดลงมาเปิดประตูแล้วก็สอดลงมาตรงนี้ ผมเหน็บไปตรงนี้นะครับ สังเกตดูจะมีสายไฟตรงนี้เหน็บลงมาใต้คอนโซล โยกย้าย เปิดลิ้นชักเกะแล้วก็เหน็บมาเรื่อยๆครับจนมาถึงตรงนี้สามารถที่จะเก็บสายลอดใต้ตรงนี้ได้เองเลยนะครับ ก่อนติดตั้งกล้องบริเวณหน้ารถให้คุณเปิดกล้องแบบนี้ก่อนเลย ต่อสายไฟแล้วก็เปิดกล้องให้ทำงานนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เชื่อมต่อมือถือ เพื่อให้เราเห็นตำแหน่งกล้องเห็นมุมกล้องที่สวยงามในมือถือนะครับ แบบนี้ออนไลน์เลย แล้วก็อย่าลืมนะ ต้องจัดตำแหน่งกล้องตรงนี้ให้ตรงนะครับ ให้ตรงไปด้านหน้า กล้องขนานกับตัวเลนส์นะครับ เลนส์มองตรงไปเพื่อให้เรายังมีระยะในการปรับมุมกล้องโดยการหมุนตัวเลนส์นะครับ เอียงเลนส์ในภายหลังนะ ก็ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ แกะกาวสองหน้าครับ ตรงนี้เลยนะครับ พร้อมแปะ ผมก็จะแปะใส่ด้านบนตรงนี้ เล็งตำแหน่งกล้องให้ตรงครับ ดูด้านหน้า ดูบริเวณคอนโซลมุมล่างนะครับ ให้ตรงสวยงาม ตำแหน่งติดก็โอเคแล้ว หลังจากนั้นกดให้แน่นพอสมควรไม่ต้องกดแรงนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหากับกระจกกาวกระจกในภายหลังนะครับ ตรงนี้ก็กดเบาๆ พอตึงมือก็พอ เสร็จแล้วก็ถือว่าโอเคครับ ถ้าอยากจัดตำแหน่งกล้องนะ ให้คุณหมุนตรงหน้าเลนส์ตรงนี้นิดนึง ปรับเอียงเล็กน้อยนะครับ ปรับเอียงเล็กน้อยคุณก็จะสามารถที่จะหมุนกล้องได้เล็กน้อยเนี่ยนะครับ คุณสามารถที่จะปรับเลนส์ด้านหน้าได้อีกนิดหน่อยตามชอบ ถือว่าโอเคมากๆ ติดตั้งง่าย ติดตั้งได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ
การบันทึกภาพกลางวันถือว่าค่อนข้างชัดนะครับ สังเกตดูป้ายด้านข้าง แล้วก็ทะเบียนรถด้านข้างก็เห็นนะ สามารถบันทึกได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นกล้อง Full HD แต่เขาก็สามารถทำได้ดีนะครับ เรื่องแสงดูป้ายด้านบนนะครับ สามารถที่จะอ่านได้ว่าเราอยู่บนถนนเส้นไหน แล้วก็ทะเบียนรถคันหน้าก็ถือว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ แสงด้านข้าง ด้านบน ด้านล่างทำได้ดีครับ ดูจังหวะเลี้ยวรถนะครับ สามารถบันทึกป้ายทะเบียนได้ แล้วก็ภาพมุมกว้างทั้งด้านข้างและด้านหน้าไม่ย้วยนะครับ สามารถทำได้ดี ตอนนี้กำลังขับรถเร็วตามรถคันหน้าอยู่ สังเกตเห็นป้ายทะเบียนแต่ไกลเลยนะครับ แล้วก็ป้ายถนนรวมถึงป้ายร้านค้าด้านข้างก็สามารถเก็บได้หมดครับ ดูเหมือนว่าจะชัดทุกส่วนนะครับ ไม่ได้โฟกัสเฉพาะตรงกลางนะ เขาทำกล้องออกมาได้สีสันสดใสนะครับ ส่วนจังหวะใต้ทางด่วนที่มืดๆก็สามารถบันทึกป้ายทะเบียนได้ครับ สังเกตดูคันหน้านะครับ ป้ายทะเบียนก็เห็นชัดเจนจนถึงจังหวะออกตัวนะครับ จังหวะนี้ก็กำลังจะเร่งความเร็วขึ้น สังเกตดูรถด้านซ้าย มอเตอร์ไซค์แล้วก็ป้ายถนนด้านบนก็ถือว่าค่อนข้างชัดนะครับ สามารถรู้ได้ว่าเรากำลังจะเดินทางไปไหน ดูโฆษณาด้านบนนะครับ สามารถที่จะบันทึกโฆษณาเป็นวิดีโอได้ชัดเจนนะครับ มองไกลๆก็รู้ว่าตัวอักษรแล้วก็โฆษณาเรื่องอะไรนะครับ จังหวะที่ย้อนแสงก็ถือว่าโอเคครับทำได้ค่อนข้างดีนะครับ สามารถเห็นป้ายทะเบียนปกติ ตอนนี้กำลังจะเข้าห้างโลตัสนะครับ สังเกตป้ายด้านบน โฆษณาด้านบน รวมทั้งป้ายต่างๆ รอบด้านเลยนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าสามารถบันทึกได้หมด ข้างๆก็ได้ มุมกล้องด้านขวาก็สามารถที่จะบันทึกป้ายของโฆษณาที่อยู่ข้างรถยนต์เมื่อสักครู่ได้นะครับ ต่อไปจะให้ฟังเสียงที่อัดจากกล้องนะครับ ตอนนี้เป็นเสียงที่อัดจากกล้องสลับกับที่ผมบรรยายนะครับ ต่อไปจะเป็นเสียงจากกล้องนะครับ ถนนจะค่อนข้างมืดนะครับ ก็เห็นไฟข้างถนนไฟสัญญาณได้ค่อนข้างชัด ถือว่าโอเค จะมีจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าแสงแยงตาก็คือไฟด้านบนนะครับ
ไฟด้านบนแล้วนะ รู้สึกว่าไฟสว่างขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ฟิล์มผมหรือว่าเป็นที่แสงมันเข้มเกินไปก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรครับ ส่วนการเก็บภาพกลางคืนก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ครับ เห็นป้ายแล้วก็อ่านได้ว่าราคาน้ำมันลิตรละเท่าไหร่นะครับ
ลองดูไฟเขียวแล้วก็ไฟจราจรนะครับ บริเวณนี้จะไฟสว่างเพราะว่ามีไฟด้านบนเป็นสปอตไลท์
ปั๊มคาวเทคก็โอเค ส่วนป้ายทะเบียนคันด้านหน้าก็เห็นได้ชัดในระยะใกล้นะ
ส่องสี่แยกอยู่นะครับ ผมกำลังจะเลี้ยวออกถนนใหญ่นะ
เพราะว่าเป็นกลางคืนต้องขับไปประชิดหน่อยนะครับ
ถนนเส้นนี้จะทำความเร็วได้เยอะ
ส่วนป้ายทะเบียนรถด้านข้างก็ถือว่าโอเค เห็นชัดถ้ารถวิ่งช้านะ ส่วนไฟแล้วก็ ป้ายทะเบียนรถคันหน้า ถ้าเกิดว่าเราหยุดต่อกันเนี่ยเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ป้ายด้านบนที่เป็นป้ายถนนก็ถือว่าโอเค สามารถที่จะเข้าใจและเห็นรายละเอียดได้ถ้าแสงสว่างเพียงพอนะครับ ตอนนี้ผมติดไฟแดงอยู่แล้วก็ไฟเขียว สามารถเห็นได้ว่าตัวเลขไฟเขียวนับได้เท่าไหร่ลดลงไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ดูไกลๆก็ถือว่าโอเคนะครับ กลางคืนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สังเกตภาพมุมกว้างนะครับ ตอนนี้มีงานกาชาดนะครับ ก็จะเห็นว่ามีไฟประดับด้านบนแยกสีได้อย่างชัดเจน แล้วก็รายละเอียดรถสองแถวด้านซ้ายด้านขวาถือว่าโอเคครับ เก็บรายละเอียดได้ดี ตอนนี้จะมีมอเตอร์ไซค์กำลังจะเข้ามาแทรกที่ด้านหน้านะครับ เขาก็สามารถที่จะเก็บรายละเอียดได้ เดี๋ยวจะเข้าไปใกล้ๆมอเตอร์ไซค์ดูว่าจะเห็นป้ายทะเบียนหรือเปล่านะครับ ผมจะออกทางซ้ายจะเห็นว่าเขาจะมีรถจอดอยู่นะครับ ก็เห็นป้ายทะเบียน แล้วก็ จะมีรถด้านหน้าที่เขาสลับเลนมา ก็ถือว่าโอเค เราเห็นภาพแล้วก็จับภาพได้ค่อนข้างชัดนะครับ โดยเฉพาะป้ายด้านข้างนะครับ เราสามารถอ่านได้ว่าเขาขายอะไร ซึ่งจะเห็นได้ว่าเขาชัดทั่วเฟรมนะครับ ถือว่าโอเคมากๆ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ต้องการกล้องราคาไม่แพงก็
ตัวนี้เลยครับน่าสนใจเป็นกล้อง Dash Cam กล้องหน้ารถรุ่นใหม่จาก Hikvision รุ่น C200S นะครับเป็นกล้องที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ 3 นิ้วเป็นจอ IPS ชัดมากนะครับผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป สามารถกดสั่งซื้อได้เลยรอช่วงโปรโมชั่นนะครับจะได้ส่วนลดเพิ่มอีกท่านใดที่มีคำถามอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ